มาจ้า โอ้ย ปั่นผ้าปูที่นอนตาก แล้วก็เสื้อผ้านิดนิดหน่อยหน่อย นะ พอดีเอาข้าวแล้วก็ แล่เนื้อหมู แล่เนื้อหมูดิบ นะให้เจ้าพี่โชค ให้พี่โชคไปพี่โชคอันนี้ ค่อยๆให้กินทีหน่อยนะให้เยอะแล้ว กินทิ้งกินขว้าง ไปกินได้พันนี้เลยกินอาหารแมวมั่ง นะ วันนี้ก็ไปทำ ภารกิจ พิชิต ต้นสะเดา ต้นสะเดามันนะ ภารกิจพิชิตต้นสะเดามัน ให้คุณยายรับประทานจ้ะ ก็ต้มสองหม้อนะคุณยายบอกพอเท่านี้ก่อน จะเดามันพี่น้อง นะแล้วก็ได้ไอ้ เขาเรียกอะไร ได้เหนียว ได้เหนียวคุณยายมาจ้ำมาจ้ำนะ มาจ้ำเหนียวนะพี่น้อง นี่ ดาว แบบ บองปลาแดก บองปลาแดก ปลาแดกปลาเข็งเป็นตัวโตเลยนะ จ้ำจ้ำพี่น้อง หูด เดี๋ยวจะต้องเอาไม้ไป สอย ช่อใหญ่ๆมันอยู่ข้างบนเนาะเอาไม่ถึง แซ่บแฮง กับปลาแดกบองพี่น้องเข้ากันเข้ากัน
มีเป้าหมายก็คือกลุ่มผู้กระทำความผิดในคดีฆาตกรรมคดีเพศและคดีการใช้ความรุนแรงต่างๆในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ต้มมาใหม่ๆเลย
ที่ในขณะนี้มีผู้ต้องขังในเรือนจำในคดีดังกล่าวนี้ 17,807 รายโดยผู้พ้นโทษกลุ่มแรกที่จะบังคับใช้มาตรการนี้มี 29 รายครับซึ่งจะทยอยปล่อยไปถึงสิ้นเดือนมกราคมที่จะขออนุมัติศาลกำไร EM ติดตามความประพฤติถ้าหากพบว่าทำผิดซ้ำก็จะถูกคุมขังอีกไม่เกิน 3 ปี
มาทำงานใน ว่าถ้าเราไม่มีกฎหมายป้องกันฉบับนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งผู้คนเหล่านี้ได้เช่น สมคิดพุ่มพวง ไอ้เหล็ก วันชัยแสง
แซ่บหลายแซ่บแฮง
นะครับคนพวกนี้เรามองเห็นแล้ว และ ในขณะที่เรื่องเหล่านี้ หรือมีความรุนแรงมีการ ฆาตกรรมเกิดขึ้น
แซ่บหลาย
จึงเป็นเหตุสำคัญที่เราทำกฎหมายฉบับนี้และเราก็ภาคภูมิใจว่า เราทำสำเร็จแล้ว ในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มใช้กฎเกณฑ์ดังกล่าว
สำหรับกฎหมายฉบับนี้นะครับหลังจากที่มีผลบังคับใช้ก็จะทำให้มีกลไกในการติดตามเฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดครับในคดีเกี่ยวกับเพศความรุนแรงเมื่อพ้นโทษไปแล้ว